ก็จะมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังมีการแสดงออก โดยที่มีการรวมตัวกันสักบ่ายสามโมง
ค่ะ
ที่ท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์
ค่ะ
เป็นนักศึกษาที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย แล้วก็มีนายณัชชากองอุดมนักศึกษามกรุงเทพซึ่งเคยถูกจับกุมตอนไปชูสามนิ้วที่สยามพารากอนมาร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ก็มีการแจกแผ่นปลิวคัดค้านคสช.และในเวลาต่อมาก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนักศึกษาที่ทำกิจกรรมไปที่สน.ชนะสงคราม นำเข้าห้องสอบสวนสืบสวนเนี่ยนะฮะ โดยหลังจากได้ปรับทัศนคตินักศึกษาทั้งหมดก็ได้ปลดปล่อยตัวกลับบ้านยกเว้นนายณัชชากองอุดมและนายสุภชัยเสียงจันทร์ซึ่งทหารอีกชุดหนึ่งแจ้งว่าจะต้องนำตัวไปสืบสวนที่สน.สำราญราษฎร์
เนื่องจากคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โปรยใบปลิวโจมตีคสช.ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ กรณีนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสน.สำราญราษฎร์แต่ว่าทั้งสองคนก็ปฏิเสธไม่เดินทางไปที่สน.สำราญราษฎร์
พร้อมกับทหาร
ใช่จะรอให้เจ้าหน้าที่สน.สำราญราษฎร์มารับตัวไปเท่านั้นนะคะ
จนกระทั่งหกโมงเย็นนะครับที่สน.สำราญราษฎร์ตำรวจกับทหารก็สอบสวนและพูดคุยเชิงปรับทัศนคติกับนายณัฐชาและนายสุประชัย ซึ่งทั้งสองคนก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับใบปลิวที่แจกเมื่อวานที่โปรยเมื่อวันก่อน
ใช่แต่ว่าเหตุที่โปรยใบปลิวจำนวน
ล่าสุด
สองพัน แผ่นในกรณีเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นที่ตัวเองคิด
นั่นแหละครับตัวชมฮะทุ่มสี่สิบห้าเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวทั้งคู่กลับบ้านนะครับโดยนัดพูดคุยกับผู้ปกครองของนักศึกษา
สามธันวาคมนี้ค่ะให้มาพร้อมกับผู้ปกครองนะคะ
ขณะที่นายศิรวิทย์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักศึกษาที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยบอกนะครับว่า ก็จะมีการเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆไม่ให้หมิ่นเหม่กับกฎหมาย
ค่ะ
แต่ยืนยันว่ายังคงมีวิธีการที่จะแสดงออกเพราะจุดยืนยังไม่เปลี่ยน อันนี้คือในส่วนของธรรมศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆซึ่งโดยรวมเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าอย่างที่เราบอกไปเบื้องต้น ก่อนที่ท่านจะลงพื้นที่ภาคใต้เรื่องทุ่งยางแดงโมเดล ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเหล่านี้เนี่ยนะครับโดยบอกนะครับว่าโพลต่างๆก็ชัดเจนว่าไม่อยากให้มีการต่อต้านรัฐบาลกับคสช.
ก็ควรจะให้เวลาทำงานกันก่อนกลุ่มต่อต้านก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นคนทำคนเดียวแต่ต้องไปดูด้วยว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่รวมถึงกรณีของนักศึกษาท่านบอกคสช.เข้ามาทำงานเพื่อให้เกิดความปรองดองลดความขัดแย้งบอกชัดเจนว่าขอเวลาอีกแค่ปีเดียวเพื่อทำงานให้บรรลุอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็อยากจะฝากสื่อให้ช่วยบอกผู้ที่คิดจะต่อต้านด้วย
ท่านก็บอกนะครับว่ากลุ่มต้านบางกลุ่มอาจจะมีเบื้องหลังหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะฟังเสียงดูนะครับ
ค่ะ
คสชตอนนี้เริ่มมีมากขึ้นมีการโปรยใบปลิว
ไม่ไม่มากขึ้นไม่มากขึ้น โพลบอกชัดเจนอย่าไปอ้างว่ามากขึ้นไม่แต่ว่าคนทำเนี่ยมันคนทำคนเดียวนะบางทีทำคนเดียวเอามาโปรยคนเดียวมาดำเนินการความขัดแย้งความไม่เข้าใจผมบอกคิดได้ไง นะแต่อย่าไปปฏิบัติเลยครับนะครับ
เริ่มเป็นไปจุดกระแสที่กลุ่มนักศึกษามากขึ้นท่านมองการเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ผมผมไม่รู้ไม่ได้ว่าเป็นนักศึกษาผมไม่คิดว่าเป็นนักศึกษาผมไม่รู้ว่าเป็นใครไปอย่างนั้นไม่ได้แต่ผู้เป็นอาจจะเป็นนักศึกษาแต่ใครคิดผมไม่สวดไม่ทราบ เราก็ต้องขุดตามกันไป
มีความเป็นไปได้ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังนักศึกษาไหมคะท่าน
ผมคิดสิผมต้องคิด ผมคิดแน่นอนนะ เพราะผมนะผมคิด นะครับเพราะผมคิดว่าเราเราพูดคุยกันรู้เรื่องอะนะความจริงเนี่ยทั้งนักศึกษาทั้งอะไรทั้งหมดนะนะนะมันก็มีคนบางคนเท่านั้นนะก็เราบอกแล้วเราขอเวลาหนึ่งปี แล้วเราก็ก็บอกไปว่าเราจะทำอย่างนี้ ใช้เวลาหนึ่งปีก็เข้าใจหรือว่าผู้สื่อข่าวไม่เข้าใจเข้าใจไหม เข้าใจป่ะเข้าใจบอกเขาด้วย เขียนด้วยว่าเขากำลังทำงานนะครับผู้สื่อข่าวช่วยเขียนเลยครับ นะ อ่า เรากำลังทำงานอยู่ นะครับไม่มีแล้วเหรอมีอะไรถามอีก
โอ้ไม่ให้หนูถามแล้วค่ะ
นะหมดคำถามกลับไปละ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ